เผื่อจะมีหลงมาครับ โอ้โดนโดน โอ้ย โอ้โดนครับ อ๋อโดนครับผม ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็พบกันยามเย็นกับน้าศาล เบ็ดซิ่งนะครับผม ก็วันนี้พามา ตามหากระสูบอีกแล้วนะครับก็ รู้สึกว่าน้ำจะ เอ่อขึ้นหลายร่องแล้วนะเพราะว่าฝายมันถูกถมไปนะครับผมน้ำก็เลย ก็เดี๋ยวจะลงร่องใกล้ๆนี้ก่อนนะครับ พอมีน้ำไหลปลามันก็อาจจะขึ้นมาบ้างนะ โอเคเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับผมคันก็เป็นคันไพโอเนียนะครับผม สองจุดแปด นะ อ่าสาย ศูนย์จุดแปด รอก Stradic เบอร์พันรอบหกนะครับผม
Okay.
ก็เหยื่อที่จะใช้ในวันนี้ก็จะเป็นปักน้ำตื้นนะครับผมมินนาวของนชาติรัวนะ จะเจอตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องไปลุ้นดูกันนะครับ ไข่ก็หายแล้วน้ำก็เหมือนจะเบาลงนะครับแล้วฝายมันถูกถมไปนะ ต้องถมให้เสร็จนะครับผม ไม่ลองไม่รู้นะครับ
Okay.
ปลามันหาทางขึ้นอยู่แล้วครับ มันอยากขึ้นจะตายนะแล้วนะปลานะ แต่มันติดข่ายมันขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้ข่ายก็หายหายไปบ้างแล้วนะ เผื่อจะมีหลงมาครับ โอ้โดนโดนจริงๆด้วย โดนครับโอ้ยโอ้ย ตึงครับตอนนี้ตึงนะ โอ้นี่ไม้แรกใช่ไหม ไม้แรกครับ โอ้มีไซส์อยู่ด้วยเนาะ โอ้มีไซส์อยู่ครับไซส์สวยอยู่นะ บอกแล้วครับปลามันอยากขึ้นจะตายนะมันมีช่องให้ขึ้นมันขึ้นเลยครับ ปึ๊บ โอ้ ใช่ไม้แรกหรือเปล่าเมื่อกี้ ถ้าไม่นับที่รวมหย่อนนะ โอเคนะผม แต้มมาเร็วนะวันนี้ ไซส์สวยอยู่นะครับ โอเค มินนาชาติลัวนะครับ ทำงานแล้วนะ หลังจากไม่มีผลงานมาหลายวันพักใหญ่เลยครับไม่ใช่หลายวันหลายเดือนครับ โอเคติดตามกันต่อครับผม ดูต่อนะน่าจะมีเพื่อนนะครับ ไม่น่าจะมาตัวเดียวหรอก โอ้ยโอ้โห หลุดครับ โอ้ เดี๋ยวลองเล่นเป็นเหยื่อทรงใหม่ธรรมชาติบ้างนะครับผม เออ ยังไม่ออกกล้องเลยนะทรงนี้แต่ตัวลายมาแล้วแหละ มันขนาดห้าเซนนะครับตัวจะเป็นแบนหน่อยคนละทรงกับเมื่อกี้นะ action ก็แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับ สู้น้ำไหลดีมากทรงนี้ ตอนนี้ก็เดินมาที่ร่องใหญ่นะครับผม ก็ แนวน้ำไหลเนี่ยเรียบ เรียบแล้วก็เบาลงกว่าเดิมแล้วนะ โอ้โดนครับผมโดน ปลาแค้ปลาแค้เห็นแวบๆครับนั่นนะปลาแค้จริงๆด้วยครับ เออปลาแค้น้อยครับผมแต้มที่สองมาแล้วนะ
Okay.
โอเคไม่จับนะครับเดี๋ยวมันสะบัดนะโดนหนวดมันครับ สจิ๋วๆนะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยมันไปนะ เอาจะพาลงน้ำ เหยียบหัวแม่งเลย นะครับผมปล่อยเขาไปนะ เจอตัวใหญ่ซะหน่อยไม่ได้นะ เนี่ยครับปลาพวกนี้มันชอบซุกซุกตามหินนะ กระสูบตัวนี้ผมก็จะปล่อยมันไปเหมือนกันนะครับผมก็ที่แรกเก็บไว้กันว่าเผื่อมันมีพวกนะ ก็เดี๋ยวกลับไปตีร่องเดิมดีกว่าครับปล่อยปลาแล้วนะ ยังแข็งแรงดีนะครับผมก็ได้พักฟื้นพักใหญ่แล้ว โอเคครับ แล้วกลับไปตีร่องเดิมนะ ร่องนี้เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะ อ๋อโดนครับผมโดนอีกแล้ว ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรนะ แปลกๆครับ เฮ้ยกระสูบน้อยครับผม โอ้แต้มที่สามครับ <laughs> โอ้โหโดนเต็มๆเลย ไซส์อย่างนี้นะครับผม ปกติหนึ่ง อ่าหลุดไปแล้วครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะต้องจบคลิปแล้วนะครับผมก็จะมืดแล้วนะ ก็สรุปจบที่สามแต้มนะครับผมกระสูบสองแล้วก็อ่าปลาแก๊ น้อยหนึ่งตัวนะครับผม ก็พอได้สนุกนะครับผม ก็ ในสภาวะที่หาตัวยากแบบนี้ก็เจอตัวสองตัวนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ โอเคครับผมคลิปหน้าว่ากันใหม่คลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ